ขนมปังหมูหยองน้ำสลัด ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว แบ่งครึ่ง จะฉีกก็ง่าย จะหั่นก็ดี แบ่งคนละครึ่ง ได้สี่ชิ้น ไม่ได้คนละครึ่งนะ นี่อีกครึ่งหนึ่ง จะแบ่งเป็นสี่เป็นห้าชิ้นก็ได้ เล็กๆบางๆ มันอยู่ที่เราหั่น อันนี้เราอยากได้หนาๆเราก็ใส่หนาๆ ค่อยๆเฉือนนะ อย่ากด อย่ากดเยอะ กดเยอะมันก็จะยุบ เรากินแค่สี่ชิ้นก็พอ ดูเหมือนได้เยอะไหม ที่จริงก็เท่ากันนั่นแหละ มันอยู่ที่เราหั่น <laughs> มันอยู่ที่เราหั่น มันอยู่ที่เราหั่น ได้เสร็จปุ๊บ ใส่จานสิจ๊ะ ใส่จาน ตักใส่จาน เรียบร้อย อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ อันนี้สี่ หนาหน่อย พอแล้ว เรากินน้อยๆก็พอ อือฮึ แล้วก็ไปชงกาแฟ ไมโล นม แค่นี้แหละ นัว ความสุข <laughs> ทำไปล้างไป ช้อนเหน็บหน่อย เรียบร้อย ของเราไม่ต้อง พร้อมแล้ว ไปกัน มา กาแฟ ไม่รู้ อ๋อ เน้นๆ ทำไมที่ชอบใส่วะ เขาบอกว่ามันมีวิตามินบี พอปิดก็นี่ <laughs> น้ำได้แล้ว น้ำพร้อม <coughs> น้ำพร้อม กดแล้วก็ต้องเติม กดแล้วเติมทุกครั้งอะ อืม ได้แล้ว ทีนี้ก็ นม ปัดไปเลย เรียบร้อย พร้อมแล้วลา ไปกัน มาพร้อม พร้อมแล้ว มาดูเด็กๆกัน มะม่วงหมดอีกแล้ว มะม่วงมังคุด หมดอีกแล้ว วันนี้บรรยากาศอึมครึม เหมือนฝนจะตก อ่ะ มาต่อกัน เมื่อกี้เสียงดัง วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้ อ่ะ ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลย ฝนมันทำท่าจะตกก็เลยไม่รด แหม แหลมมาเลยนะ แหลมมาไม่ได้หรอก นั่งปุ๊บยุงกัดปั๊บ <laughs> นั่งปุ๊บยุงกัดปั๊บ นี่ไง โต๊ะ ตอน ตอนที่พ่นสีมันก็ มันก็ดีอยู่นะ พอเจอของร้อนเนี่ย ตูด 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 ไอ้ตูดแก้วเนี่ยจะติดกับ ไอ้ เก้าอี้ มันจะดังจึ๊บ <laughs> ลันลา โอ้ย ต้องออกจากบ้านอีกแล้ว ไม่อยากออกจากบ้านเลย <laughs> ภารกิจหลายอย่างเลย อือฮึ นั่งจิบกาแฟ ไมโล ใส่ไมโลเยอะๆ นัว กาแฟไว้ <laughs> กาแฟไว้ เติมประกบ <laughs> ไม่กินก็ได้นะ วิจ๋า วิจ๋า ลงมากินข้าวเร็ว ลงมาค่ะ ลงมากินข้าวค่ะ มามามา ไอฮือลงไม่ได้ ไอฮือไม่ค่อยลงแล้วตอนนี้ มาวิจ๋ากินข้าวเร็ว มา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  มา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  มาวิจ๋านะ วิจ๋ามากินข้าวค่ะ หางเขาจะไม่เท่ากัน แต่ที่ที่คุยรู้เรื่องก็พูดรู้เรื่องสุดก็คือน่าจะเป็นตัวนี้แหละ วิจ๋า กินข้าวค่ะ กินข้าว มา เรามากินข้าวค่ะ ไปกินในกรงเร็ว มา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  ไม่กวนนะ พี่จะกินกาแฟ กับไมโล จ้า เรามากินข้าวเร็ว มามามา เอ้า อุตส่าห์ชม เขาเคาะไม้ ก็เลยกลัว สังเกตดูถ้าเขาไม่มีเพื่อนนี่เขาก็ไม่ค่อยลงเลย รู้ว่าโดนฝน โดนเอ่อมะเหม่า โดนใบไม้กิ่งไม้ร่วงลงมา ต้องไปจัดใหม่ ไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว ไม้ก็เริ่มผุแล้ว ไอ้ที่กิ่งมะม่วงที่ ที่เอาพิงไว้อะ มันล่มไปทีนึงแล้ว อันนี้พยุงขึ้นมาใหม่ มัดกับไอ้ราวเหล็กไว้ เอาเม็ดมะละกอมาโปรยพื้น โปรยพื้นเนี่ย กล้วย กล้วยเก่าอ่ะ พอสับแล้วก็เอามาโปะกับกล้วยใหม่ มันก็กินแต่กล้วยเก่า เอ้ย ไม่ลงหรอกแหลน่ะ แหลแหลไม่ลง แหลแหลแหลไม่ลง แหลแหลไม่ลง ทีแรกตอนเดินมามันก็ไม่มีนะยุงเนี่ย อะไรก็พังไปหมดเลย ขาตั้งกล้องก็พัง <laughs> อะไรก็พังไปหมดเลย เออ เออ ยังไม่ได้จิบเลย ขอจิบก่อน ไล่ดูน้อง อืม อ่า เขนอะ เออ เขน เขน เออ เขนนะลง เขนไม่ค่อยกลัว เวลาตอนเย็นอะ เราเดินโฉบมา เติมโน่นเติมนี่เขาก็จะเจอเรา เออ ก็จิกอยู่ในตะกร้ากล้วย แต่ใกล้มากๆ เขาก็ เขาก็บินหนี มาเพิ่มเติมละช่าง เฮ้ หายไปไหนหมด <coughs> กาแฟร้อนๆ โอนตินร้อนๆ เอ้ย ไม่ใช่โอนติน ไมโล พูดผิดทุกทีเลย อะไรก็มีแต่รายจ่าย <laughs> โกโก้ก็หมดไม่ได้กินนานละ โกโก้ก็ราคาขึ้น <coughs> วิจ๋า ลงมาเลย วิจ๋า ไม่หิวเหรอ เดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะ ลงมาสิ แต่มีผึ้งอ่ะ มีผึ้งมาตอมเยอะแยะเลย ตอมไอ้ จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นแน่เลย มีผึ้งมาตอมไอ้มังคุดตอมส้ม แปลก มาตอมมังคุดอะเยอะ มังคุดไอ้ใส่ให้ได้แค่ลูกเดียวเอง เพราะว่ามีที่เสียบแค่อันเดียว มะละกอนี่ อร่อย อร่อยอร่อยกันใหญ่เลย ทั้งนกทั้งกระรอก ลูกหนึ่งได้แค่สามวัน ลูกใหญ่ๆนะ แบ่งครึ่งอย่างนี้เลย ได้แค่สามวันเอง ทีแรกว่าจะซื้อมาเพิ่ม เอิญ คนขายเขาบอกว่าหมดแล้ว อ่า น้ำตาล เมื่อกี้ไปหลังบ้านเนี่ย ไปกินเม็ดผักปัง ไปเกาะ นะ ซุปเปอร์แก๊งมาแล้ว ถ้าเอี่ยวเอี้ยวจะลงเขาจะร้องวิดวิดวิดแต่ไกลมาก่อน มาเร็วเร็วเร็ววิจ๋าเร็วมากินข้าวเร็ว วิจ๋ามากินข้าวนะคะเมื่อกี้ตกใจเหรอ เมื่อกี้ตกใจเหรอคะ อย่าตกใจเลยเรามากินข้าวค่ะเรามากินข้าวในกรงเร็ว มาเออวิจ๋ากินข้าว วิจ๋ากินข้าวค่ะ เห็นไหมใครลูกรักเสียงอ่อนเสียงหวาน ใครลูกรักใครลูกรัก ให้มันรู้ซะมั่ง มาเร็วเร็ว เรามากินข้าวค่ะ อืมพี่ไม่ตะครุบหรอก ไอ้เหมา บ่นบอกว่าเออมันหายไปพอตอนเช้าใช่ไหมก็ได้ยินเสียง พอได้ยินเสียงมันร้องเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆเลย <laughs> พอสายๆมันก็มา มันมามันมันด้อมๆมองๆแล้วก็เคาะกระจกกุ๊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 ก <laughs> เคาะกระจกอุ้ยเขาเมาส์มอยไม่ใช่เมาส์มอยวิจ๋าหรอกเมาส์มอย ไอ้ซุปเปอร์ไอ้ไอ้แก๊งแม่ลูกน่ะสามแม่ลูกน่ะ <laughs> แม่เขาตั้งชื่อว่าให้ไอ้วัวนม <laughs> ไอ้ตัวที่ <coughs> ตัวที่มีไฝติดจมูกอ่ะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็ไอ้ลิงลพบุรีหน้าลายอ่ะหัวแหลมอ่ะ <laughs> ตั้งให้เอง <laughs> สามสีไอ้ลาย แม่เขาเรียกแม่มันเรียกว่าไอ้ลาย <laughs> ลูกหลัก พี่จ๋า พี่จ๋า เมื่อก่อนนี่หยุมหัวเอาหยุมหัวเอา อยู่ในบ้านนี่หลังๆมาจะว่า เกาะแล้วก็ชายตามอง เออ มาให้จับ เกาะนี่ขอ ขอแค่เกาะบ่าแล้วก็ซุก เอาหู เอาตัวซุกไม่กินก็ได้ เอาตัวซุก ข้างหูไว้ นี่จ๋า อ้าว อ้าว หนีไปอีกแล้ว โอ้ เมาส์มอยแค่นี้ ดูสิ ฟังเสียงเขาร้อง เขนอะ เหมือนเขาคุยอะไรกันน่ะ แล้วบางทีมี มีแมวมา มีงูมาอย่างเงี้ย เหมือนเขาจะฟ้องด้วยนะ ไปฟ้องเราอะ ให้มาไล่อะ <chuckles> เขนอะ กลัว <chuckles> ไม่ได้มานั่งหลายวัน พอ หั่นไปแล้วแห้งๆอ่ะ หั่นไว้นานมันจะแห้งนะ ต้องหั่นแล้วก็ไม่ ไม่ยังไม่ได้กินก็เอาอะไรครอบไว้ เอาอะไรปิดไว้ก่อน ไม่รู้จะกินอะไร